นี้เลย
นอนพักอยู่ที่บ้านของศักริน
เฮ้ย ไปอดหลับอดนอนจากไหนอ่ะ
เวลาอยู่วัดจะนอนแล้วเวลานี้
อ๋อ นอนเลยนะเดี๋ยวเราปลุก
มาแล้วครับจันแรม หมายจะขึ้นหาเจ้าธารา
เออมืดจังเลยอะมองอะไรไม่เห็นเลย ไหน หาประตูก่อนดีกว่า ปิดประตูก็เข้าได้
โอ้ เคาะเคาะ อึ๊ยอึ๊ย
เจอแล้ว
โอ้โห ในความมืดครับเปิดประตูเข้าไป ปิดประตู แต่ก็ยังมืดอยู่
อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้
เราก็ต้องค่อยๆเดินเข้าไป คลำเข้าไปว่ามันมีอะไรอยู่บ้าง และแล้วเขาก็ไปจับโดนพี่
ผีไม่ไม่เอากูคนเลย ต้องนอนหุบๆเลย
ไอยอดรักนึกว่าผีแม่ไม้ครับหลับต่อ
พี่แย่มา พี่โดนไอ้คนสกปรกอ่ะ สจีจะโดนแน่เลย ไปเลยดีกว่า
นี่เมื่อรู้ว่าไม่ใช่ทาราเลยเปลี่ยนฝั่งครับเปลี่ยนไปอีกฝั่งหนึ่ง มืดในความมืดไม่รู้ว่าใครเป็นใคร เขาก็เลยค่อยๆคำไป ค่อยๆแย่ไป เฮ้ยตรงไหนวะเฮ้ยแล้วเขาก็เหยียบเฮ้ยพี่
ผีกระสือล่อกูมาแล้ว จะล้วงแต่หัวค่ำเลย
โอ้โห
ไหนก็ไม่รู้
แวบ
เอาแล้วเมื่อมีทั้งหวังครับ
เฮ้ย
เฮ้
จะแรม
เออเฮ้
อาราถึงกับตกใจแล้วพี่น้อง
มาที่นี่ทำไมเนี่ย อย่า อย่าทำ อย่าทำพี่
เฮ้
เอายอดรักสายยันช่วยหน่อยเร็ว
เออเฮ้
เอาแล้วครับเออ หน้าล่ะ ไอ้เบลถามบอกป๊อกเล่นเรื่องอะไรบอกเล่นเรื่องแผลพยาบาทเออดีลุงเรื่องนี้อ๋อ มึงชอบอีตอนนี้เองดีกว่าเนี่ยเอาไอ้หนูหนีไปก่อนเออ
เออเฮ้
นี่ครับ ความสนุกสนาน ยังมีกันอีกยาวนานครับสำหรับคืนวันนี้ เอาเฮ้
โอ้โหอันนี้ยกขาอย่างเดียวแวบแวบ
เฮ้ย
โอ้โห
ไปแล้วครับอยู่ไม่ได้เว้ยอยู่เสีย เว้ยเฮ้ย ย้อนมาที่พักของเจ้าศักริน
จะนอนหลับลงไหมนี่วันนี้
ทาราครับ
เออ
อยู่ไม่ได้ครับ
แล้ว จันแลเป็นเด็กดื้อ ถ้าขืนไปทำอะไรทาราเข้า
ต้องวิ่งหนีมาที่นี่เลยครับตอนนี้
ไอเราเนี่ยต้องแย่อย่างเดียว
มาแล้วครับเนี่ย
ศักริน
ก็จะเช้าอยู่แล้วด้วย เอาเฮ้ย
เอ้
ไม่หลับไม่นอนอุ้ย
ย ปับ
ปุ๊บปุ๊บ
เปลี่ยนจากท่านั่งเป็นท่ายืนครับ
เฮ้ย ใครวะเนี่ย
ระวังให้ดีนะ
ดึงแรงเยอะด้วย
นึกว่าจะหนีพ้นเนี่ย หนีไม่พ้นหรอกบอก
จะแรงแน่
เป็นมวยก็ประกบถูกคู่เลยครับ
เลย
เฮ้ย
เฮ้ย
อย่าดิ้นสิ อย่าดิ้นนะดิ้นไม่ดีหรอกกำลังดีเลยตอนเนี้ย
นี่
หนูไม่ได้เหรอครับ
ฮะ
ไม่ได้เหรอครับ
อุ้ย พี่ดารา
ครับ
ทำไมเสียงเป็นงั้นน่ะ
วิ่งมาเหนื่อย
โอ้ยเดี๋ยวเหนื่อยเนี่ยโอ้ย ขอโทษขอโทษ อย่าดิ้นสิอย่าดิ้นอย่าดิ้น เออเฉยที่ดิ้น ไม่ครับไม่ดิ้นนะครับโอ้ย
มือตกบ่อยจัง
ก็เมื่อยอะสิกอดอยู่เนี่ยน้องเตี้ยพี่สูงอะมันก็เมื่อยอะสิ
จ้า อุ้ย จะจะแรง
พี่รู้เปล่าว่าฉันรักพี่มากแค่ไหนอ่ะพอเจอปุ๊บก็รักปั๊บเลยอ่ะ
อ๋อ เหรอจ้า
เอาอย่างนี้ได้ไหม
เอาไงจ้า
ฉันไม่อยากอยู่ข้างหลังแบบนี้อ่ะ
อืม
ฉันอยากให้หน้ากับหน้าเจอกันน่ะ
จริงเหรอ
เอาหน้าชนกันไปเลยนะ
ชวนกันเลยเหรอ
อ่า
โอ้โห
ชนกันชนกัน
ได้เดี๋ยวพี่จัดให้เออเดี๋ยวพี่จัดให้กันพี่จัดให้
ได้ไหม จัดให้ใช่ไหม
หันหน้าชนกันเลยนะ
นับหนึ่งถึงสาม
หนึ่งสองมา
หันหน้าชนกันเลยครับ โอ้โห
โอ้โหนี่ปากหรืออะไรเนี่ย ไม่ดูเลยว่าใครเป็นใคร ทำอะไรเนี่ย
ก็ดูแล้วมันมันไม่เห็นข้างหน้าไม่เห็นแต่ข้างหลัง
ฮะ
โอ้โห
อ่ะ
อ่ะ
มาแล้วไอ้สองคนนี่พาหลุดลุ่ยไปเลยครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้ยอดรักไอ้สายัน ทำไมมึงมึงอยู่สภาพแบบนี้เนี่ย เฮ้ย โอ้โหดูเดินแหมไอ้นี่เดินเดินปิดหน้าดู เดี๋ยว ใครจะบอกได้บ้างฮะ ว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้น ยกมืออีกแล้ว
จะแล้ว
หนู
เรื่องอะไร
สักกลินเดี๋ยว
คนจะหลับจะนอนเนี่ย
พี่ฟังดีๆสิ
เรื่องอะไรฮะ
ตอนนี้น้องกำลังจะเสียหาย
เสียหายเรื่องอะไร
ก็ฉันนอนอยู่ที่ห้องอ่ะที่พี่บอกฉันฉันก็นอนอยู่ในห้องใช่ไหมล่ะ
อืม
ฉันนอนอยู่อ่ะพี่ทาราก็มาหาฉันในห้องอ่ะ
ไอ้ทาราเข้ามาในห้องเหรอ
มาหาฉันในห้องแล้วมาบอกมาบอกมาบอกว่ารักฉันน่ะ
บอกรักแต่แล้ว
เอ้ยฉันก็บอกว่าไม่ได้แล้วพี่มันน่าเกลียดฉันเป็นลูกผู้หญิงพี่ต้องไปขอกับพี่ตะกลินก็ก่อน
ไม่ใช่แล้ว
แล้วมาทำไง
เขาบอกว่าไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ย
อะไรวะอะไรไม่ไหว
แล้วเขาก็ป้ามฉันนะพี่
ป้าทัดโอ้โห
ฉัน หนีมา
ทารา
ใจเย็นก่อนเพื่อน
เย็นไม่ไหวแล้วนี่น้องสาวเรานะ
ฟังก่อนฟังก่อน
อะไรนะ
อย่าเพิ่งฟังความข้างเดียว ความจริงแล้วน่ะธาราเป็นคนนอนอยู่ในห้องและคนที่มาขึ้นหาก็คือจันแรมน้องสาวเพื่อน ถ้าหากว่าธาราเป็นคนปั้มมาไม่งั้นจะวิ่งหนีมาแบบนี้เหรอ ถ้าไม่เชื่อนะถามพยานได้เลยยอดรักกับสายันก็นอนอยู่ด้วยกัน
เออเมื่อกี้วิ่งนำหน้ามานี่หว่า มีพยานใช่ไหม ได้
พี่ช่วยฉันหน่อย
เดี๋ยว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 รอตรงนี้ก่อนเดี๋ยวพี่จัดการให้
ฉันเป็นน้องพี่น่ะ
เออ เฮ้ย
หน้าหายไปไหน
ไอ้นี่หัวอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย โอ้โห สภาพมึงดูไม่ได้เลย ไอ้สายัน
เออ
ไม่โดนอะไรมาเนี่ย
พี่หลอก
นี่
ที่บ้านกูมีผีที่ไหนเล่า
ผี
เอาทุกอย่าง
ผีหลอก
มันล้วงตูดกูอะ
โอ้โหผีอะไรวะ
กระสือมั้ง
เอางี้กูไม่ถามมึงแล้วมึงสภาพมึงตอบไม่ได้แน่
ไม่รู้ว่า
เอออยู่นี่อยู่นี่เดี๋ยวกูถาม
เฮ้ยจักรีน
พี่เอาเยอะดูดิ
อยู่เฉยๆก่อนได้ไหมเนี่ยฮะ
วุ่นวายหนูอีกแก
ยอดรัก ยอดรัก เป็นไรวะเนี่ย มานี่มานี่ มึงนุ่งกระโปรงอะไรของมึงเนี่ยฮะ เฮ้ยลงดึงลงหน่อย น่าเกลียด ดูดูเดินโอ้โหดูโอ้โหท่าหยิบไม้โอ้โห โอ้ท่าหยิบไม้มึงชัดเจนมากเลยนะ
กระโปรงสั้นมาก
เฮ้ย
ใบเตยไหมเนี่ย
แต่งตัวน่าเกลียด
ทำไมอ่ะ
อะไรนะ
ทำไมอ่ะ
นี่เป็นอะไรเนี่ย นี่เอางี้นะขอถามอะไรหน่อยเมื่อคืนนอนอยู่กับทาราทั้งคืนเลยป่ะ นอนทั้งคืนเลยนะ แล้วรู้เห็นเหตุการณ์ว่าใครเป็นยังไงใครไล่ปั้มใครมา รู้ รู้หมดเลยเล่ามาเดี๋ยวจะฟังใครผิด
ก็เป็นอย่างนี้ใช่ปะ
ฮะ
ก็ทีนี้นะเราอ่ะ เราอ่ะก็นอนอยู่ในห้อง
เออ
ใช่ปะแล้วทีนี้นะก็มีแบบว่า
เนาะ
มีผู้หญิงอ่ะผู้หญิงนะนะคือไล่ป้อมทาราเว้ย
นี่มึงเป็นอะไรเนี่ย แล้วมึงปากคอมึงนี่จิกหน้าดูเลยเนี่ย
อืม ธรรมชาติค่ะ
ธรรมชาติแบบนี้เลยเหรอเอาว่าไปแล้วไงต่อ
ใช่ ก็มีแบบว่ามันก็ได้ยินเสียงโครมครามใช่ปะ
คมคามเลย
ใช่แล้วทีนี้นะเราก็แบบว่าเฮ้ยเสียงเลยวะ
เออเสียงอะไรวะ
เราขึ้นมาดูไง
เออ
เราขึ้นมาดูเนี่ยเราก็เห็นคนเดียวเว้ยสีสีเขียวอ่ะ
จะเลวนี่นะ
ใครใคร เห็นเธอ
เห็นได้ไง
เห็นนะก็เราเห็นนะแล้วเปิดเราตื่นมาแล้วเปิดไฟอ่ะ
มึงนี่มึงดัดจริต
มึงคนที่ไหนเนี่ยฮะ
ฮะ
ที่ไหนมึงใช่กรุงเทพไหมเนี่ย
ใช่
มึงดัดอะไรขนาดนี้เนี่ย
ใช่เราเห็น
เห็นจะแล้ว
เห็นทั้งหมดทุกคนแหละคนเนี้ยเขาโดนปั๊มอยู่
เห็น หมายถึงว่าจันแรมไปปั้มทารา
ใช่ครับ
มึงเห็นเลยใช่ไหม
เห็น
จันแรมปั้มทารา
ใช่
แล้วใครปั้มมึง ใคร
ก็ไม่รู้สินะ
เอาล่ะเหตุการณ์นี้เดี๋ยวเคลียร์ทีละคู่ไปนั่งรอดูก่อน
ได้ค่ะ
นะ วางไม้วางไม้ วางวางโอ้โห ชัดเจนที่สุด แต่แล้ววันนี้
ฮะ
พยานหลักฐานเขามีเลย
พยานเรื่องอะไร
เขาเปิดไฟปุ๊บเขาเห็นเราเนี่ยไล่ปั้มทาราอยู่
อะไรเห็นฉันได้ไง
ก็มันบอกเนี่ย
เปิดตอนไหน
ใช่คนนี้เปล่า
มาเปิดไฟตอนไหนไฟมันดับหมดเลยนะ
อ่าอ่าอ่าหยิบหยิบหยิบอืม ใช่เปล่า
ใช่ บอกไม่ใช่แต่คนตบล้างน้ำเชียว
โอ้ยมึงโหดจัง
ตบสะอาดด้วย
จริงเปล่า
ขอบใจนะที่ตบแล้วเอากูไปล้าง
ฮะ จริงไหมเนี่ยเขาบอกว่าไล่ปั้มทารามาจริงไหม ตอบมา จริงเปล่า
จริง
จริง
บอกไม่จริงกูล้างน้ำจริง
กูยังสะอาดอยู่กูยังไม่เลอะเทอะไม่ต้องล้างกูหรอก
ทาราขอโทษนะเพื่อนนะ
ไม่เป็นไร
เข้าใจผิด
กลัวว่าจะเสียนิสัยเลยจะเคยตัว
เอางี้เดี๋ยวเพื่อนไปรอหน้าบ้านก่อนเดี๋ยวเข้าเมืองเลยดีกว่า
ได้เลย
นะ
เธอเดี๋ยวไปรอแล้วไปแล้วจะแล้ว
เก็บเสื้อผ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้โอ้โหมึง
เฮ้ย เฮ้ยเบล ตกลงมึงเป็นเพื่อนหรือเป็นผัวเมียกันแน่
มึงหยุดก่อนได้ไหมเนี่ยกูเคลียร์กับน้องกูก่อน
ไม่ต้องคุยแล้ว
อย่าทำแบบนี้กับใครนะ
เออฉันรู้แล้วไม่ต้องมาสอนมาไอ้สองตัวออกจากบ้านเลยจบ
อยู่บ้านเดี๋ยวพี่กลับมา มึงสองตัวมานี้
แย่ก็แย่
ให้เบลมาที่แจ้งโลงอะว่ะ ไอ้คนมาแสง
เฮ้ย ไอ้ยอดร้ายสายัน มึงทำอะไรกันเนี่ยเป็นผัวเมียเหรอ
ไม่ใช่หรอกเป็นเพื่อนกับหลีเบล
เป็นผัวเมียกันหรือเปล่า
ก็เป็นเพื่อนกัน
ไม่ใช่
ถ้าเป็นผัวเมียกูไม่เอาเข้าเมืองนะ
ไม่เราเป็นเพื่อนรักกัน
เป็นผู้ชายต้องเข้มแข็งถ้าเป็นทหารแล้วเนี่ยเราต้องเข้มแข็ง
เออ อืม
ผู้ชายครับ
ผู้ชายครับ
อะไรวะผู้ชายทำมาดูเนี่ยผู้ชายครับ
ผู้ชายครับ
โห
ไม่ได้นะยอดรักไม่ได้ไม่ได้ต้องเข้มแข็งยืนตรงนี้อึ๊บทำหน้าเหมือนผู้ชายเข้มเข้ม
ไม่ใช่
ยืนยืนยืนอะไรของมึงอะไรของมึงนะกูโมโห
เฮ้ยอย่าอย่าอย่า อย่า
ไม่ได้แดกกูหรอก
หลบ มึงยืนอย่างนี้ไม่ได้ต้องผู้ชายครับ
เอวกูอะ
เอาใหม่นะจะเข้าเมืองหลวงแล้วนะฟังนะ
เออ เอออืม
ผู้ชายครับ
ผู้ชายครับ
ดีมากผู้ชายครับ
ผู้ชายครับ
นี่ถ้าเป็นผู้ชายทั้งสองคน
เออ
ถ้าอย่างไรเข้าเมืองเป็นทหาร
เออ
ไป
ไปแล้วเจ๊มา ไปเลยไปเลย ดิ้งดอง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 